สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม asphalt 8 นะครับ วันนี้เราจะมา เล่นแบบ ธรรมดาก่อน เข้าไปเลย แข่งกันเลยที่สนามแฟนกิน่า โหนักแข่ง8คน2รอบ เฮ้ย ไม่ได้กลัวครับ เฮ้ย เดี๋ยวเปลี่ยนรถก่อน นี่ ไปเลย ลุยลุยลุย วันนี้เราจะมาชนแหลก ไหนใครกล้าแซงเราเราจะชนแม่งให้หมดเลย โอ้โห โอ้โห โอ้โหรถเรานี่ธรรมดาสุดๆ เอาดิเอาดิเอาดิ เอ้ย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 มาถึงก็อยากชนเฮ้ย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 ไม่ถึง เฮ้ยแบบนี้เขาเรียกว่าต่อให้ครับเขาต่อให้ โจของจริงเพิ่งจะเริ่ม มา ของจริงมันอยู่นี่ต่างหากแล้วเว้ยมาเลย มาเลย เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยถ่ายวิดีโอแล้ว โคตรแหลกเลย ไม่เป็นไร ไหนไหนไหน ไอ้นี่เหรออยากโดนชนเอ้ย มันทาง เอ้ยสัตว์เอ้ย ตูมันยังไงโตกูอีกเอ้ย เขาเรียกว่าต่อให้ครับเขาต่อให้ แบบ นี้เรียกว่าต่อให้เฉยๆหรอกนา มา โอ้ย ของแค้นอยู่นี่ต่างหากแหละ คอยดู คอยดู ชนแหลกชนแหลกชนแหลก เอา เอาดิ เอาดิอย่า สัตว์ มึงอาจมาแซงเฮ้ย เฮ้ย อย่านะเว้ยมาใคร ไอ้ไหนกล้าแซงอีกมาเลยดิมาเลยดิ เดี๋ยวเอ้ยไม่กล้านี่หว่า หมุนเลยไม่ได้หมุนเลยหมุนเอ้ยไม่หมุนอีก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย รถอะไรวะเนี่ย หมุนโชว์เลยหมุนโชว์เลยอะไรอะไร มา ไหนไม่มีใครกล้าแซงเลยวู้กระจอกนี่หว่า โดบอกแล้วว่าต่อให้ เออ เอ้ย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  อ่ะ นี่ มาเลยมาเลย จรวดโดนไปแล้ว ลุยเลยเย้ โยโฮยี่ฮีโยโฮยี่ฮีโยเย่ มาไปต่อเลยเฮ้ยจะมีหนึ่งคันจะมาแซงแล้ว มาดิมาดิจะชนแม่ง เละเลย เฮ้ยมันแซงแล้วนี่หว่า ไม่ได้นะ มาเลย ไหน อยากโดน นี่ชนตูดเลยชนตูดเลยแม่ คราวหน้าอย่ามาเก๋ากับ WOLF นะเว้ยนี่นะ อย่ามาดูถูกนะว่ารถแรงเพราะไนโตเฮ้ยมันแรงจริง ถึงจะแรงเพราะไนโตแต่ก็แรงจริงๆนะครับ เดี๋ยว เฮ้ย ไหนล่ะไหนล่ะ ทำไมไม่กล้าแซงล่ะไอ้หนูเอ้ย เอ้ย เฮ้ยมันจะมาแซงแล้ว จะแซงแล้วอีกนิดเดียวจะแซงแล้ว หมุนโชว์เลย มาดิมาดิเฮ้ยมันจะแซงแล้ว เฮ้ยรถมันแรงจังวะแซงแล้วเนี่ยเฮ้ยมันจะแซงแล้วเฮ้ยไม่ไม่ไม่ก็ขอโทษนะ ไม่ขอโทษเลยไอ้สัส อย่า เมื่อกี้ก็ต่อให้เฉยหรอกนะโดเอ้ย ทำไมเห็นรถแรงเข้าในตัวแล้วอยากแซงเหรอ นี่ ฉัน ใช้อยู่นี่แย่ที่หนึ่งโว้ยแย่ ฮ่าฮ่าฮ่า ขนาดไปหันมาไหมอ่ะ เดี๋ยว ได้ตังมา 1,400 เอง <coughs> มาเราไปลุยกันต่อที่ ไปลุยไหนดี ติดเชื้อไปเลยมั้งเฮ้ยติดเชื้อแข็งแล้วเนี่ย เอา โตเกียวกลับด้านนี้วะ เฮ้ย ไม่ได้กลัวนะน่า ไม่ได้แข็งที่นี่หรอกโอ้โห ตกอยู่เย้ 2 1 go เย้ อ้าวอ้าว เฮ้ยหมุนเลยหมุนเลยหมุนเลย นี่ มาเลยก็จะชนแม่งให้แหลกไปเลยมาดิมาดิมาดิโอ้ยมึงลายสวยนี่หว่า รถเราไม่มีลายแต่รถเราก็แรงนะเว้ย เนี่ยดิฟเลยดิฟเลยดิฟเลย ดิฟโชว์เลย เฮ้ย ดูต่อให้ต่อให้ต่อให้ ต่อให้เฉยเฮ้ย แหมอันนี้เขาเรียกว่าต่อให้เฉยหรองาน โอเค เดี๋ยวเอ้ย อ้าว เฮ้ยทำไมมันไปทางโน้นกันหมดวะ เฮ้ยไม่เป็นไร คนที่จะเป็นที่หนึ่งได้ต้องเลือกเดินคนละเส้นทางกับคนอื่นนะครับ โอ้ยเย่ เฮ้ยต่อให้เฮ้ย มา เดี๋ยวพ่อจะชนให้แหลกเลยนะ โอ้โหจะมา ชนเหรอ อะไรเล่าอะไรเล่า เห็นรถวูเป็นขี้เหรอไปเรียกหมามากินไปให้เห็นว่าเป็นขี้ไอ้สัส เย้ โอ้เย่ เออ เดี๋ยวจะว่าวูฟไม่เตือนนะครับ เย้ ควงตีลังกาสองครั้งว่ะ เอามานี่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 เฮ้ยเฮ้ยรถเกือบ แม่จะถึงเส้นชัยหรือยังเนี่ย เยอะเชี่ย โย เย่ มาเลยมาเลยเอ้าทำไมไม่กล้าแซงอ่ะ เดี๋ยวป๊อตนี่หว่าโอ้ อุ้ยเกือบ ชน เฮ้ย ใส่ในโต๊ะเต็มที่ไปเลย โยโฮ มาเลยมาเลย ทำไมนำห่างขนาดนี้เนี่ยไม่เข้าใจเลย รีบมาแซงสิเดี๋ยวจอดรอมันดีกว่าโอเคเฮ้ยจอดรอไม่ได้แล้ว เฮ้ยเขาขอโทษแพ้เนี่ยเลย แม่ก็รอเล่นเฉยๆนะเมื่อกี้นี่อย่าแซงนะ จะแซงแล้วจะแซงแล้วจะแซงแล้วอีกนิดอีกนิดอีกนิดเอ้ยไม่ให้แซงหรอก บ้าเอ้ย เส้นชัยอยู่ข้างหน้าเอ้ยไม่แซงหรอก ไม่แซงหรอกไม่แซงหรอกเอ้ยไม่แซงหรอกเว้ยไม่แซงหรอกไม่แซงหรอกโว้ย ที่หนึ่งโว้ยโว้ยโว้ย เกือบไม่ชนะนะครับ ปากดีไว้มากเลยเดี๋ยวเรานี่ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ รอติดตามชม part หน้าก่อนแล้วกันนะครับ คือว่าช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ว่างเท่าไหร่เลยไม่ได้ค่อยอัพคลิปก็ขอโทษทีนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ
With my blood in the round, yeah, she's a sweet six shooter, she knows how to get down into the kickback. With my heart is the ground.